โรงเรียนพระแก้ววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ 34 ไร่ ระยะทางจากจังหวัดสุรินทร์ 60 กิโลเมตร โดยการนำของนางสาวพันศินี เหมาะดีหวัง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายสุภกรบุญเผย หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางวรานิฐารัตนพันธ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางวรรณรัตน์รุ่งพิสิทธิ์ชัย หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายวรพัฒน์รุ่งพิสิทธิ์ชัย หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นายสมศักดิ์สมทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และนายโอภาสเครือมั่น หัวหน้ากลุ่มบริหารงานอาคารสถานที่ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนที่เข้มแข็ง คณะครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน บริหารจัดการยึดหลักธรรมาภิบาล ทุกคนมีส่วนร่วม สานพลังความสามัคคี โดยโรงเรียนเป็นฐาน เพื่อมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่ประเทศชาติต้องการ วิสัยทัศน์โรงเรียนพระแก้ววิทยา สร้างโอกาสทางการศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพทุนมนุษย์ มุ่งสู่ความเป็นสากล โรงเรียนพระแก้ววิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 224 คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ สาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และมีค่าเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ ทั้งมีผลการประเมินรอบ 3 เมื่อวันที่ 18-20 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 โดยภาพรวมอยู่ในระดับดี และมีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชนะเลิศคะแนนรวมสูงสุด แกรนด์แชมเปี้ยนประจำปี 2562 ในการแข่งขันกีฬาเชียร์ลีดดิ้ง รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการยอดเยี่ยม จากการประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกซ์ อวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การประกวดและการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา Best Practice ประจำปี 2562 ประเภทโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม
การบริหารงานตามภารกิจ และการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนมัธยม ซึ่งเป็น โซ่ข้อกลางทางการศึกษานั้น โรงเรียนพระแก้ววิทยาได้ดำเนินการบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล โดยทุกคนมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมขับเคลื่อนพัฒนางาน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาต่อไปค่ะ
ในปีการศึกษา 2562 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 65.47 สูงกว่าในปีการศึกษา 2561 ซึ่งมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ 50.59 มีสุขภาพกายใจที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ มีความใฝ่เรียนรู้ พัฒนาตนเอง ส่งผลให้มีทักษะการคิด ทักษะการทำงาน และมีความสามารถในการแข่งขัน ได้รับรางวัลดีเด่นอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรม วัดประเมินผลที่หลากหลาย ส่งผลให้ได้รับรางวัลและยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ มีอาคารเรียน อาคารประกอบเพียงพอกับการใช้งาน มีภูมิทัศน์ที่ร่มรื่นสวยงาม มีระบบสาธารณูปโภค สภาพพร้อมใช้ มีบริบทและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความสามารถในการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ และขับเคลื่อนนโยบายหน่วยเหนือ จัดระบบการนิเทศ สร้างบรรยากาศในการทำงานแบบกัลยาณมิตร ส่งผลให้นักเรียนจบหลักสูตร และสถานศึกษาได้รับรางวัลดีเด่นอย่างต่อเนื่อง มีสื่อและอุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนอย่างเพียงพอ มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านต่างๆ และให้บริการอาคารสถานที่ ทั้งโรงเรียนยังเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อันดี บ้าน วัด โรงเรียน อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนพระแก้ววิทยา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยวิเคราะห์จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของชุมชน และสถานศึกษา พร้อมมีการนิเทศ กำกับติดตามการใช้หลักสูตร และปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดระเบียบการวัดประเมินผลของสถานศึกษาอย่างชัดเจน ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลาย และจัดระบบรายงานต่อผู้ปกครองที่ถูกต้องรวดเร็ว มีการจัดกิจกรรมชุมนุมแนะแนวลูกเสือเนตรนารี สร้างวินัยนักเรียน และส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พระแก้ววิทยาจะมุ่งมั่นพัฒนาจัดการศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษา เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ชุมชน และประเทศชาติอย่างต่อเนื่องต่อไป